บิดานั่นเองธิดามารจึงได้แพ้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า มาจากมารธีตุสูตรข้อห้าร้อยห้าสังยุตตนิกายสคาถวรรค ครั้งนั้นธิดามารทั้งสามคือนางตัณหานางอรดีนางราคา พากันเข้าไปหาพญามารถึงที่อยู่ ถามว่า ข้าแต่คุณพ่อ คุณพ่อมีความเสียใจเพราะเหตุใดหรือหรือเศร้าโศกถึงชายคนไหน หม่อมฉันจักจับชายคนนั้นผูกด้วยบ่วงคือราคะนำมาถวายเหมือนบุคคลผูกช้างมาจากป่าฉะนั้น ผู้ชายคนนั้นจักตกอยู่ในอำนาจของคุณพ่อ พระยามารกล่าวว่า ชายคนนั้นเป็นพระอรหันต์ผู้ดำเนินไปดีแล้วในโลก ไม่สามารถที่ใครๆ จะนำมาด้วยอำนาจราคะได้ง่ายๆ เพราะ ชายคนนั้นได้ก้าวล่วงบ่วงมารไปแล้ว เพราะฉะนั้นพ่อจึงเศร้าโศกมาก ครั้งนั้นมารธิดาทั้งสาม ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่สมณะ พวกหม่อมฉันจะขอบำเรอพระบาทของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้า มิได้ทรงใส่พระทัยในคำของธิดามารเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงน้อมไปในความสิ้นอุปธิกิเลสอย่างยอดเยี่ยม ลำดับนั้นธิดามารได้หลีกไปปรึกษากันว่า ความประสงค์ความต้องการความชอบใจของผู้ชายนั้นไม่เหมือนกัน เอาเถอะ เราควรเนรมิตเพศเป็นนางกุมาริกาคนละร้อยคนละร้อย นะคือเป็นเด็กผู้หญิงกำลังแรกรุ่นดารุณี ครั้นแล้วก็ทำตามความคิดนั้นเนรมิตเพศเป็นนางกุมาริกาคนละร้อยคนละร้อย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลขอบำเรอพระองค์ แต่พระองค์มิทรง มิทรงสนพระทัย เพราะทรงน้อมพระทัยไปในความสิ้นอุปธิกิเลสอย่างยอดเยี่ยม ธิดามารทั้งสาม เมื่อไม่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าสนพระทัย ในนางกุมาริกาที่ตนเนรมิตขึ้น จึงหลีกออกไปปรึกษากัน ว่าเราควรจะแปลงเพศเป็นหญิงที่ยังไม่คลอดบุตรคนละร้อยคนละร้อย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และทำตามความคิดนั้น พระองค์ก็ไม่ได้ทรงสนพระทัยอีก ฝ่ายนางธิดามารทั้งสามก็ปรึกษากันอีกว่าจะแปลงเพศเป็นหญิงที่คลอดบุตรแล้วสองครั้ง คนละร้อยคนละร้อย ก็ไม่ได้ผลอีก ก็มาปรึกษากันอีก เนรมิตเพศเป็นหญิงกลางคนคนละร้อยคนละร้อย เนรมิตเป็นหญิง ผู้ใหญ่คนละร้อยคนละร้อยตามลำดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ได้สนพระทัย คือมารนั้นธิดามารนั้นรู้ว่าผู้ชายมีความชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบเด็ก ผู้ชายบางคนชอบสาวผู้ชายบางคนชอบ คนที่มีลูกหนึ่งคน สองคนสามคน ผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงกลางคนผู้ชายบางคนชอบคนสูงอายุ ก็เลยแปลงเพศเนรมิตตามใจ ทุกอย่างก็มิได้ผล บัดนั้น ธิดามาร พ่ายแพ้แล้ว ความพยายามทุกอย่าง ไม่เป็นประโยชน์แม้แต่น้อย จึงมาปรึกษากันว่า สงสัยจะจริงตามที่พระบิดา คือสงสัยจริงตามที่พ่อของเราบอกเอาไว้ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นพระอรหันต์ผู้ดำเนินไปดีแล้วในโลก ไม่มี ผู้ใดจะสามารถนำราคะ ให้ท่านลุ่มหลงได้ง่ายๆ ไม่สามารถจะให้ราคะครอบงำท่านได้ง่ายๆชายคนนั้นก้าวล่วงบ่วงมารไปแล้วเราจึงเศร้าโศกมากที่พ่อพูดอย่างนี้คงจะเป็นจริง ก็ถ้าพวกเราพึงเล้าโลมสมณะหรือพราหมณ์คนใดที่ยังไม่หมดราคะด้วยความพยายามอย่างนี้ หัวใจของสมณะหรือพราหมณ์คนนั้นก็จะแตก หรือโลหิตอันอุ่นพึงพุ่งออกจากปาก หรือพึงถึงกับเป็นบ้า หรือพึงมีจิตฟุ้งซ่าน เหมือนอย่างไม้อ้อยสดอันลมพัดขาดไป ย่อมหงอยเหงาเหี่ยวแห้งไปแม้ฉันใด สมณะหรือพราหมณ์นั้นพึงเหี่ยวแห้งไปฉะนั้นเหมือนกัน คือนางมาพูดว่าถ้าเกิดสมณะหรือพราหมณ์หรือนักบวชคนไหนที่บำเพ็ญปฏิบัติราคะยังไม่สิ้นเนี่ย นางมาเล้าโลมอย่างนี้แล้ว ใจของผู้ชายคนนั้นนักบวชคนนั้นคงจะต้องแตกหรือเลือดอุ่นๆจะพุ่งออกจากปาก หรืออาจจะเป็นบ้า หรือไม่เป็นบ้าอาจจะจิตฟุ้งซ่านไม่สามารถจะควบคุมจิตได้ แล้วก็ง้อยเหงาเศร้าเศร้าเศร้าหมอง เหือดแห้งใจเศร้าหมองใจ พอกล่าวกันอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับยืนอยู่ณที่ควรข้างหนึ่ง นางตัณหาธิดามารได้กล่าวคาถาทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านถูกความโศกทับถมหรือจึงได้มาซบเซาอยู่ในป่านี้คนเดียว ท่านเสื่อมจากทรัพย์เครื่องปลื้มใจแล้วหรือ หรือว่ากำลังปรารถนาอยู่ ท่านได้ทำความชั่วอะไรอะไรไว้ในบ้านเมืองหรือ เพราะเหตุไรท่านจึงไม่ทำความเป็นมิตรกับคนทั้งปวงเล่า หรือว่าท่านทำความเป็นมิตรกับใครๆไม่สำเร็จ จึงมาอยู่ในป่าคนเดียว พระองค์ทรงตรัสตอบว่า เราชนะเสนา คือปิยรูปรูปที่สวย และสัตตรูป คือรูปที่รักและรูปที่พอใจแล้ว เป็นผู้เดียวเพ่งอยู่ ได้ความรู้ความบรรลุประโยชน์และความสงบแห่ง ดวงใจ ว่าเป็นความสุข เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ทำความเป็นมิตรกับชนทั้งปวง และความเป็นมิตรกับใครๆย่อมไม่อำนวยประโยชน์ให้แก่เรา ครั้งนั้นนางอรดีธิดามารทูลว่า ภิกษุในพระศาสนานี้มีปกติอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างไหนมาก จึงข้ามโอคะทั้งห้าได้ เวลานี้ได้ข้ามโอคะที่หกแล้ว กามสัญญาทั้งหลายย่อมห้อมล้อมไม่ได้ ซึ่งบุคคลผู้เพ่งฌานอย่างไหนมาก ในคำกล่าวของมารธิดาคือนางอรดีนี้มีคำที่น่าสนใจอยู่คำหนึ่งคือคำว่าข้ามโอคะทั้งห้าและโอคะที่หกได้แล้ว โอคะทั้งห้าท่านแก้ว่าได้แก่กิเลสโอคะ ที่เกิดทางทวารทั้งห้าคือตาหูจมูกลิ้นและกาย โอคะที่หกได้แก่โอคะที่เกิดทางมโนทวารคือใจ หรืออีกในหนึ่งพึงทราบว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ท่านเรียกว่าโอคะทั้งห้า ส่วนอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าท่านเรียกว่าโอคะที่หก ในคำถามนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า บุคคลมีกายสงบแล้วมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว เป็นผู้ไม่มีอะไรอะไรเป็นเครื่องปรุงแต่ง มีสติ ไม่มีความอาลัยได้รู้ทั่วซึ่งธรรมมีปกติเพ่งอยู่ด้วยฌานที่สี่ อันไม่มีวิตก ย่อมไม่กำเริบไม่สร้างไป ไม่เป็นผู้ย่อท้อภิกษุในศาสนานี้เป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้มากจึงข้ามโอคะทั้งห้าได้แล้ว บัดนี้ได้ข้ามโอคะที่หกแล้ว กามสัญญาทั้งหลายย่อมห้อมล้อมไม่ได้ ซึ่งภิกษุผู้เพ่งฌานอย่างนี้มาก มีพระองค์ทรงตอบ นาธิดามาร นางอรดี ถึงฌานที่สี่เนี่ยเพ่งฌานที่สี่มากข้ามกามสัญญาได้ ความจำในกามราคะกามารมณ์นี้ดับแล้ว คือคุมได้แล้วไม่ให้กำเริบอีก เพ่งฌานอย่างนี้มากนั่นแหละจึงข้ามกามสัญญาได้ข้ามโอคะ ทั้งห้าได้แล้วก็ข้ามโอคะที่หกได้ ในพระพุทธดำรัสนี้หมายความว่าบุคคลผู้มีกายสงบมีจิตหลุดพ้นดีแล้วนั่นคือบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีสังขารสาม ปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบุญได้แก่เจตนาในมหากุศลแปดรูปาวจรกุศลห้า อปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบาปได้แก่เจตนาในอกุศลจิตสิบสองและอเนญชาภิสังขาร อภิสังขารคืออเนญชะได้แก่เจตนาในอรูปาวจรกุศลสี่ เป็นเครื่องปรุงแต่ง ไม่มีความอาลัยคือไม่มีตัณหา ได้รู้ทั่วถึงธรรมคืออริยสัจสี่แล้วมีปกติอยู่ด้วยจตุตฌานคือฌานที่สี่ อันไม่มีวิตก เพราะละวิตกได้แล้วตั้งแต่ทุติยฌานฌานที่สอง เป็นผู้ไม่กำเริบด้วยอกุศลคือราคะโทสะโมหะ เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระอรหันต์ผู้ประหารนิวรณ์ทั้งหลายได้หมดแล้ว ภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ผู้อยู่ด้วยเครื่องอยู่คือฌานที่สี่นี้ กามสัญญาทั้งหลายย่อมห้อมล้อมไม่ได้ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้ นางราคาธิดามารคนที่สาม ได้ทูลกับพระผู้มีพระภาคว่า พระศาสดาผู้เป็นหัวหน้าดูแลคณะสงฆ์ ได้ตัดตัณหาขาดแล้วและชนผู้มีศรัทธาเป็นอันมากจักประพฤติตามได้แน่แท้ พระศาสดา นี้เป็นผู้ไม่มีความอาลัยได้ตัดขาดจากมือมัจจุราช แล้วจักนำชนเป็นอันมากไปสู่ฝั่งพระนิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบว่า ตถาคตมีความแกล้วกล้าใหญ่ ย่อมนำสัตว์ไปด้วยพระสัทธรรม และเมื่อตถาคตนำไปอยู่โดยธรรม ฉะนั้นความริษยาจะพึงมีแก่ท่านผู้รู้เล่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ ธิดามารทั้งสาม คือนางตัณหา นางโอรดี นางราคา ได้พากันไปหาพระยามารถึงที่อยู่ พระยามารเห็นธิดามาแต่ไกล จึงได้กล่าวพ้อธิดาด้วยคาถาว่า พวกคนโง่พากันทำลายภูเขาด้วยก้านบัว ขุดภูเขาด้วยเล็บ เคี้ยวเหล็กด้วยฟัน เจ้าทั้งหลาย มีความเพียรพยายามจะทำให้พระโคดม ให้เบื่อ ให้โอนเอ็น ให้หวั่นไหว ให้ได้ตามใจปรารถนา เจ้าทั้งหลายทำอย่างนี้เหมือนบุคคลวางหินไว้บนศีรษะแล้วแทรกลงไปในบาดาล หรือเหมือนบุคคลเอาอกกระแทกตอฉะนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นี้เป็นคำพ้อของพระยามารที่พ้อธิดาว่าเป็นคนโง่ที่พากันไปทำลายภูเขา คือไปทำลายพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวด้วย ก้านบัว คือเอาก้านบัวไปทำลายภูเขาเป็นไปไม่ได้ เรามีกำลังแค่เล็กน้อยจะไปทำลายพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นไปไม่ได้ ก้านบัวนั้นจะต้องแตกทำลายไปเท่านั้นเอง แต่ภูเขานั้นยังตั้งมั่นดีอยู่ เหมือนนางมารทั้งสามที่พ่ายแพ้มาอย่างย่อยยับ โดยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังคงมั่นคงไม่หวั่นไหวดุจภูเขา ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ขับไล่นางตัณหา นางอรดีนางราคาผู้มีรูปที่น่ามอง น่าดู น่าแลยิ่งนัก แต่พระองค์มิได้ทรงใยดี แล้วได้ขับไล่นางออกไปเสียประดุจลมพัดปุยนุ่นฉะนั้น นี้เป็นชัยชนะครั้งแรกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในบทพาหงที่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชนะพระยามาร และเสนามาร ในวันที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเมื่อทรงชนะมารแล้วก็ได้ทรงชนะกิเลสเป็นพระพุทธเจ้าในคืนนั้นเอง ส่วนที่ทรงชนะธิดามารนั้นทรงได้ชัยชนะหลังจากตรัสรู้แล้ว ซึ่งในบทพาหุงนั้นท่านกล่าวเฉพาะการชนะพระยามารก่อนตรัสรู้ แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ว่าสามารถเอาชนะมารได้ทั้งที่พระองค์ยังเป็นปุถุชนอยู่ ยังละกิเลสไม่ได้ แต่ก็ไม่ทรงหวั่นไหวแม้แต่น้อยในอานุภาพของพญามารและเสนา นับวันหน้า